<laughs> ไวจริง ถ้าผู้หญิงเราใช่ไหมต้องมีปจดอยู่แล้วทุกเดือนใช่ไหมคะ แต่ถ้าว่าใครที่มีภาวะ PCOS ใช่ไหมก็จะไม่ค่อยมีปจดนะคะ ก็จะแบบมามาสายสายขาดขาดลาลานะคะ ซึ่งผลต่อเนื่องที่ถ้าปจดเราแบบมาไม่ต่อเนื่องใช่ไหมก็จะเกิดอะไรขึ้น คือถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเป็น PCOS แล้วก็ปจดขาดบ่อยๆ นานๆ แบบ แรกๆก็คือ 2 เดือนไม่มา 3 เดือนไม่มากลายเป็นแบบ 5-6 เดือน 1 ปีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีภาวะเสี่ยงให้เป็นโรคมะได้นะคะ เป็นแบบเป็นโรคมะ อันนั้นแหละโพรงมดลูกอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะแบบบานปลายแล้วก็ยาวไกลนะคะ ใดๆเราควรที่จะเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะคะ อย่าล้อเล่นกับระบบนะคะ เพราะว่าระบบเวลาที่ระบบเอาจริงเธอร่างกายเรามีอันเดียวนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะอ่ะนะคะสำหรับชาแดงบ้านคุณยาย ซื้อไปชิมไปทานสำหรับใครที่เป็นภาวะ PCOS นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยด้วยได้เหมือนกันนะคะ 1 กล่อง 169 บาทมี 20 ซองนะคะ ในตะกร้าจิ้มได้เลยค่ะ